ครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของทวิภาคี วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหลักสูตรระบบทวิภาคีศึกษา ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับของระบบทวิภาคีที่เข้ามาในบ้านเรา เริ่มตั้งแต่ระยะที่ 1 ระยะที่ 1 ก็คือประมาณปี 2527 ถึงปี 2537 เขาเรียกโครงการแรกๆ ว่าโครงการโรงเรียนโรงงาน ถ้าใครที่อายุตั้งแต่ประมาณ 38 39 40 เนี่ย ถ้าเรียนระดับ ปวช นี่อาจจะทันนะครับ ว่าโครงการยุคแรกๆ นั้นเขาใช้ชื่อว่า Dual System นะครับ คือระบบโรงเรียนโรงงาน คือเด็กที่เลือกเรียนทางด้านอาชีวะเนี่ย จะต้องไปทำงานที่สถานประกอบการตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ตอนเย็นหลังจากเลิกงานประมาณ 17 นาฬิกาเนี่ย จะต้องกลับมาเรียนต่อที่วิทยาลัย อันนี้คือระบบทวิภาคียุคแรกที่เกิด ในระยะที่ 2 เนี่ย เริ่มตั้งแต่ปี 2538 ไปจนถึงปี 2540 เปลี่ยนหลักสูตรนะครับ ระยะที่ 2 เป็น DVT ก็ใช้ชื่อเหมือนเดิมนะครับ Dual Vocational นะครับ Training ระหว่างรัฐบาลไทยร่วมกับเยอรมันนะครับ เยอรมันเนี่ยจะสนับสนุนเรื่องของครูฝึกอาชีพ แล้วก็มาแนะนำเทรนนิ่งให้กับครูที่จัดการเรียนการสอนด้านอาชีวะ ระยะที่ 3 ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่ปี 2542 จนถึงปี 2550 ระยะที่ 3 เป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ ระบบทวิภาคีจากที่มีการสนับสนุนของเยอรมันมาเป็นรัฐบาลไทยทำเองนะครับ โดยให้นักศึกษาเนี่ยมีการเลือกหลักสูตรระหว่างการฝึกครึ่งหลักสูตร ก็คือเรียนในสถาบันการศึกษา 1 นะครับ 2 ไปเรียนกับสถานประกอบการ อย่างเช่นหลักสูตร ปวช เนี่ยกำหนดไว้ 3 ปี จะต้องเรียนในสถานศึกษาเนี่ยปีครึ่ง แล้วก็ฝึกอาชีพในสถานประกอบการปีครึ่ง ส่วนระดับ ปวส เนี่ยหลักสูตร 2 ปี ก็จะฝึกสถานประกอบการ 1 ปี เรียนในสถานศึกษา 1 ปี สำหรับรุ่นที่ 4 ก็เริ่มตั้งแต่หลักสูตรปีการศึกษา 2558 นะครับ ที่เขาบังคับของเราเนี่ยใช้หลักสูตรในระยะที่ 4 ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก็เปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ปักที่หน้าอกจาก DVT เปลี่ยนมาเป็น DE นะครับ DVE เป็น Dual Vocational นะครับ Education เป็นการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี หลักสูตรทุกอย่างใช้กันเหมือนเด็กที่เรียนหลักสูตรปกติทุกอย่าง แต่เป็นการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคี คือจะเรียนภาคทฤษฎีในวิทยาลัย วิชาที่เป็นภาคปฏิบัติ นักศึกษาต้องไปฝึกตามสถานประกอบการที่ได้ลงนาม MOU ร่วมกับวิทยาลัยที่จัดการเรียนการศึกษาไว้นะครับ สำหรับจุดเด่นของนักศึกษาที่เลือกเรียนระบบทวิภาคีนะครับ ผมจะสรุปให้เป็นข้อๆนะหนึ่งนะครับนักศึกษาจะได้วุฒิการศึกษาเหมือนกับนักศึกษาที่เรียนภาคปกติ แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือนักศึกษาจะมีทักษะและประสบการณ์ในการทำงานที่เหนือกว่านักศึกษาที่เรียนภาคปกติอย่างมาก เพราะว่าการฝึกของนักศึกษาทวิภาคีเนี่ยถ้าเป็นหลักสูตรปวชเนี่ยต้องฝึกอย่างน้อยนะครับ ครึ่งหนึ่งของหลักสูตรก็คือปีครึ่ง ถ้าเป็นระดับปวส ก็ต้องฝึกอย่างน้อย 1 ปี เชื่อได้ว่าในระยะเวลาการฝึกอาชีพ 1 ปีเนี่ยนักศึกษาจะมีทักษะประสบการณ์ในการทำงานสูงกว่านักศึกษาที่จบวุฒิการศึกษาในภาคเรียนปกติที่ไม่ใช่ระบบทวิภาคี 2. ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ทักษะวิชาชีพ วิชาชีวิต วิชาสังคมที่เขาอยู่ร่วมกับสถานประกอบการ นักศึกษาเนี่ยจะปรับตัวเข้ากับสถานที่ทำงานได้ดีกว่า เพราะนักศึกษาเนี่ยใช้เวลาในการฝึกอาชีพที่ทำมาอย่างน้อย 1 ปีนะครับ เลือกอาชีพของตนเองในอนาคตนะครับ สามารถเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานประกอบการได้เร็วกว่านักศึกษาที่เรียนภาคปกติ 3. ค่าตอบแทนระหว่างเรียนนะครับ ที่นักศึกษาที่เลือกเรียนระบบปกติ จะไม่มีค่าตอบแทนให้นะครับ ต้องขอค่าใช้จ่ายในการเรียนจากผู้ปกครองเท่านั้น ส่วนนักศึกษาทวิภาคีเนี่ยเราได้ไป MOU กับสถานประกอบการ มีค่าตอบแทนให้อย่างน้อยขั้นต่ำนะครับ 150 บาทถึง 350 บาทนะครับ เพื่อช่วยให้นักศึกษาเป็นกำลังใจในการฝึกอาชีพ หรือฝึกปฏิบัติงานในวิชาชีพที่ตนเองเลือกเรียนนะครับ 4. สิ่งที่นักศึกษาจะได้คือโอกาสในการมีงานทำนะครับ ถ้านักศึกษาตั้งใจปฏิบัติงานมีความรับผิดชอบในเรื่องพื้นฐาน เชื่อได้ว่าหลังจากจบหลักสูตรแล้วนะครับ นักศึกษาจะได้รับพิจารณาในการทำงานในสถานประกอบการต่อไป ส่วนสถานประกอบการนะครับที่จะได้รับจากระบบการศึกษาทวิภาคี สิทธิประโยชน์อย่างแรกที่ได้สถานประกอบการจะได้สิทธิในการลดหย่อนภาษี เพราะว่าเงินค่าใช้จ่ายที่จัดหลักสูตรทวิภาคีทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้กับนักศึกษาทวิภาคีทางบริษัทสามารถเบิกค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้ 2นะครับบริษัท สามารถ เลือก พนักงานของตนเองที่จะเข้าร่วมมาพัฒนาองค์กรในอนาคตได้ เพราะ นักศึกษาที่ไปฝึกระบบทวิภาคีเนี่ยบริษัทเป็นคน ฝึกเองนะครับ สอนเองว่าจะให้เขาเป็นอะไรทำงานอะไร ฉะนั้นปัญหาที่จะตามมาในอนาคตว่าเด็กจบไปแล้ว ทำงานไม่ได้ทำงานไม่เป็นจะไม่เกิดขึ้นนะครับ 3. บริษัทจะเรียนรู้ พฤติกรรมของนักศึกษาตั้งแต่เริ่มฝึกอาชีพ ฉะนั้นเมื่อนักศึกษาจบหลักสูตร บริษัทก็จะมีข้อมูลพื้นฐานในการเลือกนักศึกษาที่ จบหลักสูตรเข้าทำงานต่อเพื่อเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร นี่คือ ข้อดีหลักๆของนักศึกษาทวิภาคี ส่วนทางด้านวิทยาลัยเนี่ย สิ่งที่จะกลับคืนมาที่วิทยาลัยคือมาตรฐานการจัดการศึกษานะครับและการยอมรับของ หน่วยงานนะครับที่นำ นักศึกษาไปใช้นักศึกษาไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรครับ สำหรับวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนานะครับ จริงๆเราเปิดทั้งหมดอยู่ 11 สาขา ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ของสาขางานยานยนต์ที่จัดการศึกษาระบบทวิภาคี สาขางานยนต์เนี่ยเราเริ่มเปิด รับนักศึกษาในระบบการศึกษาทวิภาคีตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 นะครับ โดยปีแรกเรารับนักศึกษาจำนวน 18 คนเท่านั้นนะครับ โดยคัดจากนักศึกษาระดับปวช 300 กว่าคนนะครับ นักศึกษาที่จะเข้าโปรแกรมนี้จะต้องมีคุณสมบัติไม่ขาดไม่ลาแล้วก็ไม่สายมีพฤติกรรมดีนะครับ แล้วก็เราได้ไปติดต่อ กับสถานประกอบการจำนวน 30 ถึง 40 กว่าบริษัท แต่บริษัทที่มีความประสงค์ต้องการนักศึกษาอยู่จำนวน 4 บริษัท ก็คือที่เริ่มต้นคือบริษัท Honda Paradise บริษัทอีซูซุเชียงใหม่เซล บริษัทสยามนิสสันนะครับ แล้วก็ อีกบริษัทหนึ่งก็คือ บริษัท โตโยต้านะครับ เพื่อมา MOU แล้วก็ลงนามรับนักศึกษา ในนักศึกษาเนี่ยออกฝึกอาชีพในปีแรกคือปี 2560 นะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ถามว่า ประสบความสำเร็จไหมในการจัดศึกษาระบบทวิภาคี การตอบรับของผู้ปกครองดีขึ้นนะครับ เราดูได้จากยอดในปีแรก มีนักศึกษาร่วมโครงการอยู่ประมาณ 18 คน ปีต่อไปก็พัฒนาขึ้นมา 28 คน อีกปีหนึ่งก็พัฒนาขึ้นมา 35 คน อีกปีหนึ่งก็พัฒนาขึ้นมา 40 คน การตอบรับของสถานประกอบการก็ดีขึ้นมากนะครับ หลังจากที่แต่ละรุ่นจบออกไปแล้วนะครับ นักศึกษาที่ เรียนโปรแกรมทวิภาคีเนี่ยมีโอกาสได้งานทำสูงกว่านักศึกษาที่เลือกเรียนปกติ แล้วก็ผลตอบรับของนักศึกษาและก็ผู้ปกครองรู้สึก มีความภาคภูมิใจมากที่ลูกตนเองเลือกเรียนระบบทวิภาคี ปัจจุบันเนี้ยนักศึกษานะครับที่จบหลักสูตรตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ ได้ทำงานในสถานประกอบการตามที่ตนเองได้ ใฝ่ฝันไว้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเชษฐธิดาหวังวรรณวัฒน์นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปวส ปีที่ 2 ในระบบทวิภาคีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังฝึกงานอยู่แผนกการเงินค่ะ ที่นี่นะคะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งทำเกี่ยวกับการวิจัยต่างๆนะคะ และจะมีผู้ประกอบการมากมายที่เข้ามาร่วมทำวิจัยกับทางเรา และฝากขายสินค้าไว้กับทางเรานะคะ ซึ่งทางเรานะคะจะเรียกที่ฝากขายนี้ว่า InnoStore ค่ะ และงานที่ดิฉันนะคะได้รับมอบหมายให้ทำในทุกๆเดือนนั้นก็คือ การสรุปยอดขายของแต่ละเดือนใน InnoStore เพื่อที่จะส่ง ยอดขายแต่ละเดือนนะคะ ให้กับผู้ประกอบการที่มาฝากขายไว้กับทางเราค่ะ และงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นงานการตรวจลูกหนี้ เช็คลูกหนี้ และการจ่ายเงินอุดหนุน ทั้งภายในและภายนอก และการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในองค์กรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิตยาลุนซันนะคะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ระดับชั้นปวส ชั้นปีที่ 2 ค่ะ เป็นนักศึกษาทวิภาคีนะคะ ถ้าพูดถึงข้อดีของการเรียนทวิภาคีนะคะ ก็ที่สำคัญเลย ก็คือการที่เราใช้ความรู้ความสามารถที่เราเรียนมานะคะ ออกนำมาใช้ในสถานประกอบการจริงค่ะ ได้ใช้ได้เรียนรู้นะคะ ในการทำงานแบบจริง ๆ เลยค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราสามารถ นำความรู้ที่ได้เนี่ย ไปใช้กับสถานประกอบการอื่นที่เราสามารถทำงานหรือว่าเราเรียนจบแล้วอยากทำงานก็สามารถทำงานได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือเรามี เขาเรียกว่าโอกาสมากกว่าคนอื่นๆ ที่เรียนในห้องหรือว่าเพื่อนๆที่แบบไม่ได้เรียนทวิภาคีแบบเรานะคะ ก็ทำให้เรามีโอกาสตรงนี้สถานประกอบการจะรับเราเข้าทำงานแล้วก็มีโอกาสมากกว่าเพราะว่าเรามีทักษะมีความรู้ที่นำมาสามารถแบบมาใช้ในสถานประกอบการได้จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมรพัฒน์แก้วใสนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส ชั้นปีที่ 2 ค่ะ เป็นนักศึกษาทวิภาคีนะคะ ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนทวิภาคีใช่ไหมคะ การเรียนทวิภาคีเนี่ยก็เหมือนการทำงานจริงๆขององค์กรจริงๆ ของบุคลากรจริงๆเลยค่ะ ซึ่งการเรียนทวิภาคีเป็นการทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย ได้รายได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ จบมามีงานทำบริษัท หรือว่าองค์กรเนี่ยรองรับค่ะ รองรับการทำงานของเราจริงๆเลยค่ะ